สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอวิธีการซีลบ้านเพื่อป้องกันน้ำท่วม โดยใช้วัสดุทั่วๆไปที่หาได้ตามท้องตลาด สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องมี ตามนี้นะครับ
1ก็คือกาวซิลิโคนหาซื้อได้ตามร้าน อันนี้ก็ถ้าซื้อคลองถม อันละ65 บาท ถ้าซื้อตามร้านขาย ของซ่อมบ้านทั่วไปก็ประมาณ100แล้วก็ปืนยิงกาวซิลิโคนใช้คู่กัน มีหัวยิงกาวซิลิโคน เราก็ใช้คัตเตอร์ตัด หัวตรงนี้ออก แล้วก็ใช้อันเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็ประกอบเข้ากับปืน ตอนแรกปืนมันจะ มาอย่างนี้ แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วก็ดึงแกนออก ก็กาวใส่ แล้วกดตรงนี้ให้เข้าพอดี แล้วก็จะยิงกาวได้เลย ต่อมาก็เป็นแผ่นพลาสติกขนาดใหญ่ หาซื้อได้ตามร้านพลาสติกทั่วไป ร้านอยู่ตรงแถวซอยเสนาหนึ่ง จริงๆก็จะเป็นร้านพวก เคยเห็นร้านผ้าพลาสติกอะไรเงี้ยก็จะมีเกือบทุกที่นะ มันจะหนาประมาณ หนาก็ถุงพลาสติกหน่อยอ่ะเป็นแบบถุงพลาสติกแบบหนา แล้วก็ความเหนียวก็จะ เหนียวพอสมควรเนี่ย พอทนแรงได้เล็กน้อย 3ก็เป็นเทปกาว เทปกาวแนะนำให้ใช้แบบเทปผ้า นะเพราะเทปผ้าเนี่ยมันจะเหนียว แล้วก็หนาแล้วก็ทนน้ำได้ดีกว่าเทป แบบพลาสติก ทั่วๆไป อันนี้คือทดลองมาแล้วว่าอันนี้เหนียวที่สุด นะ ก็ถ้าซื้อที่คลองถมจะมีไซส์ที่ใหญ่ไซส์นี้ เนี่ย ม้วนหนึ่งประมาณ150 บาท ก็ทั่วๆไปก็เป็นไซส์เล็กแบบนี้ม้วนหนึ่งก็ตก50 บาท อันต่อไปก็คือดินน้ำมัน ดินน้ำมันเนี่ยจะเป็นสำหรับ เอาไว้อุดตามร่องประตูที่มันมีขนาดใหญ่ ปกติเนี่ยจะไม่ต้องใช้ดินน้ำมัน ถ้าหากว่าช่องว่างระหว่างประตูเนี่ยมันเล็ก เราก็เอาซิลิโคนอัดเข้าไประหว่างช่องได้เลย แต่ว่าถ้าช่องประตูมันใหญ่มากก็ควรจะเอาดินน้ำมันเนี่ยอัดเข้าไปก่อน เพื่อให้มันช่องว่าง มันข้างหลังมันตันเนี่ยซิลิโคนจะได้ไม่ต้องใช้เยอะ เพราะซิลิโคนมันมีราคาแพง นะดินน้ำมันก้อนหนึ่งเนี่ยตก5 บาท ประตูหนึ่งอาจจะใช้บางทีก็ไม่ถึงก้อนหรอก เพราะอุดเฉพาะช่องที่ห่างมากๆเท่านั้น อันต่อไปก็คือแผ่นโฟมเอาไว้รองระหว่างประตู เพราะว่า พลาสติกเนี่ยจะต้องเวลาแปะจะต้องให้เหลือที่นิดนึงให้มันหย่อนไม่ให้มันตึง เพราะแรงน้ำเวลา น้ำมันท่วมมาเนี่ย น้ำมันจะมีน้ำหนักมันจะดันพลาสติกจนชิดกับประตูที่เรา ปิดอยู่ ทีนี้ถ้าหากมันไม่พอดีเนี่ยเราทำตึงไปหรือหย่อนไปก็ยังมีแผ่นโฟมเนี่ยรองอยู่ให้มันแนบพอดีได้ ก็ควรวัดไซส์ระหว่างขอบประตูกับประตู อย่างประตูทั่วๆไปก็นิ้วครึ่ง โฟมหนาสักนิ้วครึ่งก็พอละ นะแล้วก็มาตัดเอาให้พอดี เดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน อันนี้เป็นประตูที่ทำเสร็จแล้ว นะครับ หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายขั้นตอน เริ่มแรกเนี่ยก็คือให้ปิดประตู แล้วก็เอาซิลิโคนนะครับ เอาปากซิลิโคนเนี้ย แล้วก็ฉีดเข้าไปตามร่องประตู ให้รอบหมดเลย จะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมฮะ ซิลิโคน อันนี้ลองมาแล้วก็คือพอฉีดเสร็จแล้วรอจนมันแห้งเนี่ย ประตูเปิดไม่ออกเลยนะ มันจะติดเหมือนเป็นกาว แล้วตรงเนี้ยลักษณะซิลิโคนมันจะแข็งเหมือนกับตู้ปลา เนี่ยลองดูตู้ปลาเนี่ย เป็นแบบเดียวกัน นะครับ ทีนี้พอเราอัดซิลิโคนที่ประตูเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเป็นชั้นที่1นะครับ ชั้นที่2ก็คือให้เราตัดพลาสติกให้พอดีกับประตู ให้เราวัดขนาดประตูก่อนว่า ประตูรถขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ตัดพลาสติกให้เลยออกมา ให้เหลือที่พอที่จะ เอาซิลิโคนทาแล้วก็เอาพลาสเตอร์ แปะอีกชั้นหนึ่ง ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมาก เอาซิลิโคนเนี่ย ยิงเป็นเส้น เส้นบางๆ ไม่ต้องหนามาก ไปรอบๆประตู จากนั้น เราก็เอามือ รีด ให้แผ่นพลาสติกเนี่ยติดกับซิลิโคน ให้รอบเป็นรูปตัวยู นะครับ พอรีดเสร็จแล้ว เราก็เอากระดาษกาว แปะ ทับลงไป ระหว่างกำแพงกับ แผ่นพลาสติกยึดอีกชั้นหนึ่ง เป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่ง รอบๆเหมือนกัน จากนั้นอีกชั้นหนึ่งเอาซิลิโคน ยิงเข้าไปอีก ตามแนวของกระดาษกาว เพื่อป้องกันอีกชั้นหนึ่ง นี่เราก็จะได้ กำแพงที่แข็ง แล้วก็หนา เวลาน้ำจะเข้ามันก็ต้องผ่าน 1 คือชั้นซิลิโคนนี้ 2 กระดาษกาว แล้วก็ต้องมาติดซิลิโคน และถ้าหากน้ำผ่านมาได้ ก็จะยังต้องผ่านซิลิโคนที่เราซีลตรงนี้อีก นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้ว เราก็เอาแผ่นโฟมมาใส่ตรงนี้ เนี่ยจะเห็นว่าเราจะเหลือพื้นที่ไว้ให้ โฟมมัน พลาสติกทิ้งตัวได้ คือจะตึงมากไม่ได้เพราะว่าพอน้ำมาเนี่ยน้ำมันจะดัน ถ้าตึงมากมันจะดึงพลาสติก ทำให้ขาดหรือหลุดได้ ส่วน ถ้าหากช่องประตูเนี่ยมันใหญ่เกินไป เราก็เอาดินน้ำมัน อุดเข้าไปก่อน นะครับ แล้วค่อยยิงกาวซิลิโคนเข้าไป กาวซิลิโคนมันจะไม่จมเข้าไปลึก นะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องก็ได้เพราะรูมันเล็กอยู่แล้ว สำหรับรูใหญ่ก็คือเอาดินมันอุดเข้าไป แค่นั้นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือ เราก็ต้องแปะกาว ให้พลาสติกอันนี้ไม่ต้องแปะแข็งแรงมากก็ได้เพราะว่า ไม่ให้พลาสติกมันห้อยออกมา เวลาน้ำมามันจะตีตีตี เราก็แปะให้มันอยู่ให้มัน ตึงตัวแค่นั้นเอง ตรงนี้อาจจะแปะนิดหน่อยก็พอละ ไม่สำคัญเท่าไหร่ ที่ต้องระวังมากๆเนี่ยก็คืออย่าให้หมากับแมวมาเล่น เพราะถ้า มันมาฉีกเนี่ยก็หมดก็ต้องทำใหม่กันหมดนะเก็บหมากับแมวให้ดี เดี๋ยวไปดูประตู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประตูใหญ่ นะครับ ใช้แผ่นโฟม ทั้งหมด2แผ่น เป็นแผ่นโฟมยาว1.20 เมตร ตัดตามขนาดนะครับอันนี้จะเห็นว่า อันนี้คือช่องระหว่างประตูนะครับ ปกติก็คือรองโฟม1ชั้นใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องรอง2ชั้นให้มันพอดีกัน ใส่ลงไปตามขั้นตอนแบบเมื่อกี้ การติดก็เหมือนกันไม่ต่างกัน มันจะป่องมาเล็กน้อย ซิลิโคนอย่างน้อยก็ประตูใหญ่อย่างนี้ก็ประมาณ2หลอด และสิ่งที่ ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือรูสายไฟรอบๆบ้าน ใช้ซิลิโคนอุด ต้องไปดูนะครับว่ามีรูไหนบ้าง จุดต่อมาก็คือ ท่อน้ำแอร์ อันนี้ปัญหาคือท่อน้ำแอร์ปกติช่างแอร์เนี่ยจะทำไว้รูใหญ่ เราก็ต้องหาปูนหรือว่าดินน้ำมัน มาอุดก่อน แล้วก็ลงด้วยซิลิโคน ให้มันแน่นขึ้นอีกชั้นหนึ่ง และถ้าหากน้ำท่วมเนี่ยเราก็ต้องเอาพลาสติก มาพันตรงช่องท่อน้ำทิ้งเนี่ยที่เห็น ปิดไปเลย ระหว่างน้ำท่วมไม่ให้น้ำมันย้อนเข้าไปในเครื่องแอร์แล้วเข้าไปในบ้าน อันนี้ถามว่าอ้าวแล้วปิดอย่างนี้จะออกจากบ้านไง เราก็ใช้วิธีถอดลูกกรงเหล็กดัดออก สักบานหนึ่งนะครับเหล็กดัดมันก็จะมีน็อตเนี่ยฝังอยู่ ประมาณ 6-7 ตัวต่อลูกกรง เราก็ถอดออก นะแล้วก็วางพิงไว้กับกระจกถึงเวลาเราก็ออกแล้วก็เอาเก้าอี้มาตั้งตัวหนึ่งเดินเข้าออกนอกบ้านได้ หาเก้าอี้แข็งแรงสักหน่อย